สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา test สินค้าของคุณศิลานะคะ ลูกค้าแจ้งว่าใช้งานไม่ได้นะคะ ทั้ง YouTube แล้วก็ Netflix นะคะ มีการใช้งานแล้วก็ restart เองนะคะ ตัวนี้ทางร้านได้ทำการ test สินค้านะคะ กล่องนี้มีการ test ไปแล้วประมาณตั้งแต่ตอน 11 โมงนะคะ จนถึงตอนนี้ก็ยังทำการ test อยู่นะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้สายอะแดปเตอร์นะคะ จะเป็นของลูกค้านะคะ สาย HDMI ก็เป็นของลูกค้าค่ะ มีการทำเสียบเรียบร้อยนะคะ เสียบสายแลนแล้วด้วยค่ะ ไฟเข้าปกตินะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไป test ใน YouTube กันนะคะ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่าใช้งานประมาณ 2-5 นาทีนะคะ จะมีการ reset เดี๋ยวเราทำการ test สินค้าประมาณ 3-5 นาทีนะคะ
คุณกำลังจะได้พบว่าสายตาของคุณเฉียบคมแค่ไหน คุณจะได้1คะแนนหากตอบถูกแต่ละข้อ และคุณก็สามารถดูผลลัพธ์ได้ในตอนท้ายของวิดีโอ ข้อ 1 แม้ว่าภาพนี้จะดูโอเค แต่มันมีบางอย่างผิดพลาดอยู่ ตัวเลขบนหน้าปัดมันมั่ว เลข 11 จะมาก่อน 9 ได้ยังไงกันล่ะ ข้อ 2 ลองหาอันที่แปลกดูสิ มันคือบ้านที่มีหน้าต่างเล็กๆสีฟ้า ข้อ 3 ภาพนี้มีบางอย่างแปลกๆนะ ตรงไหนกันล่ะ ถังทรายดูผิดปกตินะ รูปร่างของมันค่อนข้างแปลกๆ ข้อ 4 คุณเห็นปลาโลมากี่ตัวในภาพนี้ ก็นะ มันยากที่จะหาเจอทั้ง 17 ตัวเลยนะเนี่ย 5. คุณสามารถหา 3 คำที่ซ่อนอยู่ในภาพนี้ได้ไหม Cloud Storm และ Damp โอ้โห คำพูดนี้ถูกซ่อนไว้อย่างดีเลยนะเนี่ย ข้อ 6 คุณคิดออกไหมว่ามีอะไรผิดปกติในภาพนี้ ต่ำสุดควรอยู่ด้านล่าง และสูงสุดควรอยู่ด้านบนสิ ข้อ 7 ในภาพนี้มีกวางอยู่ เจ้าตัวที่น่าสงสารนี้ไม่อยากให้ใครเจอ แล้วคุณล่ะ หามันเจอไหม บอกใบ้ให้นะ ลองมองไปด้านหลังต้นไม้สิ 8. สี่เหลี่ยมสองอันนี้มีสีเดียวกันหรือแตกต่างกัน
ตัวนี้